ได้ดิ
จากการที่ชันสูตรศพมานะครับเมื่อเช้านี้ก็หมอรายงานว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจ โตนะฮะทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงที่หัวใจแล้ว ก็ไม่ได้ทุรนทุรายนะครับเหมือนหลับ หลับแล้วก็ไปสบายฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นโรคที่พี่ต๊ะเป็นมานานแล้วไหมคะต่อเนื่องในการรักษาอะค่ะ
จริงๆต๊ะเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องสุขภาพนะฮะเพราะว่าเขาแบบทำงานหนักนะครับแล้วก็ อาจจะทานเก่งนะฮะก็เลยอ้วนหน่อยก็จะมีเรื่องขาเรื่องตรวจอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น โรคที่มาตั้งแต่เป็นกรรมพันธุ์นะเนาะฮะคืออย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็มีเรื่องขั้วหัวใจโตเหมือนกันตั้งแต่เด็ก นะฮะอาจจะเป็นทางครอบครัว นะฮะ
ไม่ใช่โรคประจำตัวที่มีอยู่แล้ว
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นฮะฮะฮะ
อย่างก่อนหน้านี้มีสัญญาณเตือนหรือว่าอะไร
ฮะ เรื่องหัวใจใช่ไหมฮะ อันนี้เนี่ยลูกๆจะน่าจะตอบได้ดีกว่านะมีไหมไม่มีปวดเจ็บปวดอะไรหน้าอกไม่มีครับ
ไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลยใช่ไหม
ครับ ครับครับครับ ครับ
แต่ค่อนข้างที่จะกระทันหันเหมือนกันไหมคะ
กระทันหันครับกระทันหันฮะ
ค่ะ กะทันหันเหมือนกันใช่ไหมคะขอ
ฮะ มากๆเลยฮะก็
ค่ะค่ะเดี๋ยวขอถามทางพี่เติร์กนิดนึงค่ะพี่เติร์กค่ะในฐานะที่เราเป็นลูกชายคนโตค่ะพี่เติร์ก
ครับ ครับ
คือคุณพ่อที่ได้สอนงานพี่เติร์กยังไงบ้างคะเพราะพี่เติร์กมารับช่วงต่อของต๊ะสังยะสอนในการทำดามิวสิกอะค่ะ
ก็จริงๆตอนนี้นะครับเราใช้คำว่าตั้งแต่เด็กยันโตเลยแล้วกันนะครับก็คือ เราโตมากับกองถ่ายใช้ชีวิตมากับกองถ่ายตลอดก็คือโชคดีที่ว่าพอโตมากับกองถ่ายเนี่ยเราเห็นทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังทั้งหมดฮะ โชคดีที่ว่าวันนี้โตขึ้นมาเนี่ยก็คือ ได้วิชาเต็มๆจากทั้งทางลุงตั้มจากทั้งตัวคุณพ่อเนี่ยมันสามารถเสริมสร้างในการทำงานของเติร์กในปัจจุบันครับ
คำสอนที่ยังคงจดจำที่คุณพ่อสอนเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตค่ะ
ครับคำสอนจริงๆเนี่ยคุณพ่อเขาจริงๆสโลแกนของคุณพ่อเขาจะเล็กๆไม่ใหญ่ๆตะนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็ปรับให้เข้ากับยุคกับสมัยเรามองเรื่องวิสัยทัศน์เรื่อง vision ว่าตอนนี้ เหมาะสมกับการทำอะไรและมุ่งมั่นไปตรงไหนตั้งใจกับการทำงานตั้งแต่ pre production production post production เราให้ความใส่ใจกับทุกขั้นตอนของการผลิตงานครับ
พี่เตอร์ค่ะขออนุญาตถามหน่อยมีโอกาสได้บอกอะไรกับคุณพ่อหรือเปล่า ช่วงเวลาเมื่อกี้เนี่ย
ก็ จริงๆ
ไม่ได้เจอนาน
เยอะฮะไม่ได้เจอนานแล้วก็ เติร์กยังพูดอะไรไม่ค่อยออกนะครับ แต่แค่อยากบอกเพราะว่าคือ ยังมีหลายอย่างมากที่เรายังไม่ได้ทำด้วยกัน อยากจะบอกว่าเติร์กรักพ่ออยากจะให้พ่อเห็นว่าวันนี้เรายืนขึ้นมาได้ เราโตขึ้นมาได้ ทั้งครอบครัวสนับสนุน ทั้งวิชาความรู้ที่พ่อสอนมา ก็คิดว่าพ่อไม่มีอะไรจะต้องห่วงแล้ว แล้วก็ รักพ่อมากครับ
เรียกว่าหลังจากนี้คือตั้งใจสานต่อ
คือจริงๆนี่คือจริงๆคือร้องไห้จนไม่เหลืออะไรให้ร้องแล้ว วันนี้ครับ
ขอถามพี่เตอร์นิดนึงพี่เตอร์คือรับทางด้านการ production รวมถึงผู้กำกับมาจากทางพี่ตาเต็มๆเลย
ครับ
ค่ะพี่เตอร์มีอะไรอยากจะบอกพี่ตาไหมคะหรือว่ามีอะไรที่ประสบการณ์อะไรที่เราได้รับจากคุณพ่อโดยตรงไหม
ก็ได้รับทั้งหมดแหละครับ ครับ
บอกอะไรคุณพ่อไหมหน่อยไหมคะพี่เตอร์
ก็บอกเขาอยู่ตลอดครับเมื่อกี้ก็บอกก็ เดี๋ยวค่อยไปบอกกับเขาเองตอนที่อยู่ที่โรงอะไรอย่างเงี้ยครับค่อยไปคุยกับเขาครับ
หลังจากนี้มีอะไรที่จะสานต่องานของคุณพ่อต่อไปไหมครับที่ยัง คั่งค้างไว้อะไรเงี้ย
ก็น่าจะครับเดี๋ยวก็ดูว่าพ่อเขาทำอะไรไว้ที่อยากให้สานต่ออะไรเงี้ยครับ
ก็จะทำให้สำเร็จเสร็จทุกอย่าง
ก็ เขาโปรเจกต์ใหญ่อะครับก็ถ้ามันมีวาสนามันก็ทำสำเร็จได้ครับ
คือเป็นโปรเจกต์ที่เราอยากจะสานฝันคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับครับ
คือละครหรือภาพยนตร์
เดี๋ยวค่อยบอกก็ได้ครับเพราะว่าให้มันเป็นจริงก่อนแล้วครับ บอกเป็นของพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าเป็นงานชิ้นที่เราอยากทำเพื่อคุณพ่อ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ตั้มสำหรับกำหนดการนะคะ
กำหนดการเหรอฮะ ก็จะสวดถึงวันที่1แล้วก็เผา นะครับก็ถ้า ท่านใดที่ รู้จักกับต๊ะมานะครับก็ มา ร่วมในงานสวด นะฮะส่งดวงวิญญาณให้ต๊ะนะครับไปสู่ สวรรค์นะครับ
พี่ตั้มอยากจะฝากบอกอะไรขอบคุณคนที่เขาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของกัลย์จาฤกบ้างไหมคะ
คือ ครับ ครับ คือ ครั้งนี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่
ได้เลยค่ะพี่ตั้มได้ไม่เป็นไร
สูญเสียนะฮะ สูญเสีย
นะคะคือพี่ตั้มไม่เป็นไรค่ะพี่ตั้มขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก